สวัสดีครับ พบกับผมช่องเพลิน Station ในวันหยุดนี้นะครับ เราจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรี เอ้ย จังหวัดกาญจนบุรี เอ้ย ถูกแล้วครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ผมมีเวลาเที่ยวอยู่ สอง วัน หนึ่ง คืนนะครับ แน่นอนถ้ามาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี เราต้องไปเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับอำเภอศรีสวัสดิ์เที่ยวให้เพลินแบบสบายกระเป๋า เราจะไปเที่ยวที่ไหน เชิญติดตามกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ Lake Heaven Resort and Park นะครับ ตั้งอยู่ที่ริมเขื่อนศรีนครินทร์อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งที่พักแห่งนี้จะมีของดีของเด็ดอะไร ถึงมีการจองห้องพักเต็มตลอดปี เดี๋ยวพาไปรับชมกันครับ ที่ Lake Heaven Resort and Park นะครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือแพที่พักกลางน้ำสไตล์มัลดีฟและสวนน้ำ Water park ที่มีเครื่องเล่นมากมายนะครับ นี่ครับแพห้องพักกลางน้ำสไตล์มัลดีฟนะครับ และนี่ครับโซน Water park ไฮไลท์ของเราในวันนี้ สไลเดอร์ยักษ์สูง สิบหก เมตร นี่ครับ และที่ Lake Heaven Resort แห่งนี้นะครับ มีโปรโมชั่นอยู่ครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อท่านนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือห้องพักนะครับ ที่เป็นห้องแอร์ อาหารสามมื้อแบบบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวัน มื้อเย็น และมื้อเช้านะครับ Water park ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ แล้วก็กิจกรรมล่องแพเปียก บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ มาในส่วนที่พักนะครับ ที่พักของ Lake Heaven Resort ที่นี่นะครับ มีห้องพักให้บริการทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด ห้องนะครับ แบ่งเป็น สอง โซนนะครับ โซนบกและโซนน้ำนะครับ โซนน้ำก็จะเป็นแพพักกลางน้ำติดแอร์นะครับ พร้อมระเบียงหน้าบ้าน มีลักษณะสไตล์มัลดีฟ รองรับลูกค้าเข้าพัก สอง ท่านถึง ยี่สิบ ท่านเลยนะครับ นี่ครับ เป็นแพกลางน้ำ สไตล์มัลดีฟนะครับ และนี่ครับผมอยู่ที่จุดเช็คอินห้องพักของโซนบนบกนะครับ โซนบนบกจะเป็นที่พักยังไงรูปแบบไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ บ้านพักโซนบนฝั่งบนบกนี้นะครับ จะเป็นบ้านพักทรงกลมและทรงเหลี่ยมนะครับ สามารถเข้าพักได้สองท่านนะครับ อยู่กลางสวนสวยๆ พร้อมสระว่ายน้ำนะครับ นี่ครับ และในส่วนกิจกรรมทางน้ำนะครับ Water Park ที่ Lake Heaven Resort and Park แห่งนี้นะครับ มีสวนน้ำที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว เนื่องจากเป็น Water Park ในเขื่อนที่มีเครื่องเล่นเยอะมากนะครับ และที่นี่ยังมีไฮไลท์นะครับ เป็นสไลเดอร์ยักษ์ที่มีความสูงถึง สิบหก เมตร ว่ากันว่าแค่เดินขึ้นก็เหนื่อยแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ชอบท้าทายนะครับ ต้องลองเลยนะครับ ห้ามพลาดเลย ส่วนผมนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ และนี่ครับเป็นแพเปียกครับที่เอาไว้ล่องในเขื่อนศรีนครินทร์แห่งนี้นะครับ ชาวเขื่อนจะรู้จักดีแล้วก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมากนะครับ คนยิ่งเยอะยิ่งสนุกครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปเล่นกันนะครับ ที่ Lake Heaven Resort แห่งนี้นะครับ นอกจาก Water Park ที่มีกิจกรรมและเครื่องเล่น ยังมีกิจกรรมอื่นๆ แต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากโปรโมชั่นที่เราได้นะครับ อาทิเช่นก็พวกเรือคายัคครับ แล้วก็พวกเรือปั่นจักรยานนะครับ เจ็ทสกี บานาน่าโบ๊ท โซฟาโบ๊ทนะครับ กิจกรรมต่างๆนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ยิ่งเห็น water park ที่มีเครื่องเล่นเยอะมากมายขนาดนี้นะครับ มันดูน่าสนุกมากๆเลย ผมอยากจะไปเล่นแล้วครับ ขอเวลาให้แดดร่มลมตกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้แดดแรงเหลือเกินนะครับ ตากแดดแบบนี้ผิวจะเสียได้นะครับ ฝ้าจะขึ้นหน้าของเราได้ หลายท่านกำลังคิดว่าเราจะเข้าลูกค้าแบบนี้เลยหรือเปล่า <laughs> ยังนะครับ ยัง ยังไม่มีลูกค้าสักรายเลยนะครับ ถึงอย่างไรนะครับ แดดแรงๆแบบนี้ผมขอแนะนำนะครับ ทาครีมกันแดดกันด้วยนะครับ พูดขนาดนี้แล้วนะครับ ลูกค้าครีมกันแดดต้องเข้าบ้างแล้วนะครับ อ่อยมาขนาดนี้ช่องเพลิน Station เราครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ การเที่ยวตากแดดอย่างนี้ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อเราเช็คอินเสร็จแล้วครับ เราก็จะได้สายรัดนี้ครับ เป็น wristband นะครับ พร้อมก็พักพร้อมทำกิจกรรมกับทาง Lake Heaven Resort ได้เลยนะครับนี่ และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลารับประทานอาหารกลางวันนะครับ ไปดูหน้าตาและชิมอาหารกลางวันกันว่าเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันได้เลยดีกว่าครับไป มื้อกลางวันเราเป็นบุฟเฟ่ต์มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูนะครับข้าวสวยไข่เจียวนะครับ ไก่ทอดกระเทียม ผัดผักรวมมิตรครับนี่โอ้หน้าตาน่ากินมาก ผัดฉ่าลูกชิ้นปลานี่ มีน้ำพริกแคสดครับนี่น้ำพริกเดี๋ยวจะให้ดูครับ อืมสีสันน่ารับประทานมากๆนะครับ มีต้มยำปลาทับทิมครับนี่ครับต้มยำปลาทับทิม มีผัดหมี่ทรงเครื่องครับนี่ แกงเขียวหวานนี่โอ้โหน่ารับประทานมากสีสันสวยงามเครื่องแน่นๆยำหมูยอครับ ข้าวผัดนะครับ นี่ครับนอกจากข้าวนะครับก็มีขนมจีนด้วยนี่มีผักครบครับผักครบ น้ำยากะทิ นี่ น้ำยากะทินะครับน้ำยาป่านะครับ สีสันน่ารับประทานมากๆนะครับ นี่ ฟักทองแกงบวชครับ อืม เรียกได้ว่าอิ่มแน่นอนนะครับ และนี่นะครับผมอยู่ที่หน้าห้องพักของผมในคืนนี้นะครับ ห้องพักของผมเป็นแพดาหลานะครับ เป็นบ้านพักแพกลางน้ำนะครับ ที่พักได้สองท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างในที่พักของผมคืนนี้ครับ ห้องพักแพดาหลานี้นะครับ เป็นแพที่พักอยู่ติดกับ Water park นะครับ มีระเบียงชมวิวส่วนตัวนะครับ แพดาหลานี้สามารถพักได้สองท่านเสริมได้หนึ่งท่านนะครับ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เดี๋ยวเราไปชมในห้องกันครับ มีเตียงนะครับ มีแอร์ นี่ มีทีวีครับ มีกาต้มน้ำร้อน แก้ว แล้วก็กาแฟ three in one นะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้ง นี่มีระเบียงที่บอกครับ ระเบียงส่วนตัว อยู่ติด Water park เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห ห้องน้ำแบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะครับ นี่ครับ และนี่ครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นน้ำผมขอตอนนี้จะบอกว่ามันร้อนมาก เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปล่องแพเล่นน้ำนะครับ เราจองล่องแพเปียกไว้ตอนรอบสี่โมงเย็นนะครับ แพเปียกที่นี่จะแบ่งเป็นสองรอบนะครับ รอบสี่โมงเย็นแล้วก็รอบห้าโมงเย็นนะครับ ใช้เวลารอบละประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราจะเล่น water park กัน เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันสนุกแค่ไหน เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะต้องนำ wristband นี้นะครับไปรับเสื้อชูชีพนะครับ เพราะว่าในการเล่นน้ำของ Lake Heaven Resort แห่งนี้นะครับใน Water Park เราจะต้องสวมเสื้อชูชีพก่อนลงน้ำทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ที่ Lake Heaven Resort and Park นะครับสนุกสุดยอดและมันมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะครับการมาเที่ยว Lake Heaven Resort and Park ในครั้งนี้ของผมเนี่ยผมวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่ สองวัน หนึ่ง คืนนะครับราคานะครับก็ไม่แพงมีโปรโมชั่นที่สุดคุ้มมากๆเลยนะครับดูเอาครับว่าคุ้มแค่ไหนนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยเฉลี่ยตกหัวคนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับได้ทั้งห้องพักสไตล์มัลดีฟนะครับอาหารสามมื้อเลยนะครับเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับรับรองว่าอิ่มแล้วก็ ทำให้คุณน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็ได้เห็นบรรยากาศและความสนุกทั้งหมดของผมแล้วนะครับ ถ้าอยากสนุกแบบผมเนี่ยแนะนำเลยครับมาเที่ยวกันแบบเพลินๆกับช่อง เพลิน Station ของเรานะครับที่ Lake Heaven Resort and Park แห่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเมนูอาหารเย็นที่เป็นบุฟเฟ่ในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเริ่มที่ข้าวสวยนะครับ แล้วก็เป็นผัดผักนะครับ ไก่อบครับน่ากินมากครับ ไก่อบ ไก่ทอดนะครับ อันนี้หมูผัดพริกไทยดำครับ แล้วก็เป็นน้ำพริกครับ น้ำพริกกะปิ ต้มยำแกงป่าปลาทับทิมนะครับ นี่ผัดซีอิ๊ว แล้วก็ลาบไก่ครับ ยำไข่ดาว ข้าวผัดกุนเชียง นี่ นี่ สั่งได้ครับ ส้มตำไทย ส้มตำปลาร้านะครับ ว้าว บาสลัด เฉาก๊วยวุ้นมะพร้าว น้ำแข็งใสครับ โดยรวมก็ถือว่าอาหารหน้าตาน่ารับประทานนะครับ ส่วนรสชาติก็กินได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับที่พักริมเขื่อนศรีนครินทร์สุดชิคพร้อมสวนน้ำสุดมันที่ Lake Heaven Resort and Park แห่งนี้นะครับ เราได้เล่นได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนี่แหละครับความเพลิน Play บวกกับ Learn นะครับ เท่ากับเพลิน เล่นและเรียนรู้ไปด้วยกันกับพวกเราช่องเพลิน Station สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามพวกเราช่องเพลิน Station เราจะสร้างความเพลินมาให้รับชมต่อไป สวัสดีครับ